อาชีพอะไร่ะอเกี่ยวกัอาชีพอาชีี่ได้โอกาสตอยรายการใหญ่มากหะเออ โอ้โหเสียบปุให้แต่ละการใหญ่ทันทันทันวันที่กำหนดไว้นะครับวันที่เท่าไหร่ครับจดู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 คู่ทกัตุลาาหาคู่เขาหาคู่ให้าฉกอ่ะพี่ันเท่าไหร่อะเอาขอขอไล์ีสองครับไลท์ี่ครับไลมียาราดูดูดูซินเล็กเยะได้หมดเดี๋ยวเพิ่งลับนะเราเราดูดี c ซก่อนโอ้โหนี่ครับได้คู่แล้วลราเข้ามาเึค่ในการใหญ่ด้วยโอ้โหเอกเอกเอก เอกมันยังไงเอามาันล็อกไง,าาง,ไงก็จังหวะน,นั้นก็ดูดูแล้วว่าจังหวะนี้หน้าพลานมาก ผมก็เตรียมสับสอกอยู่แล้วครับแต่น้องสูงก็เลยต่อยยากนะครับไอ้ไอ้ไอ้ลูกลูกลูกที่ันสองเนี่ยคือเขาเขาเข้ามาใช่ไหมใช่ครับเขาเดินเข้ามาแล้วผมปัดปันเลยครับตรงนัดนัดไปแล้วตรงไหนอัตกซ้ายครับล้อถนัดข้างไหนข้างมวยขวาแต่ถนัดซ้ายอ้เอามวยขวาจะขนาดซ้ายครับยวไปหายากมากเลยนี่คโอ้โหแต่ละวสองเนี่ยมันล็อกใครมาบ้างวันนี้อ่ะกูเยอะเหมือนกันครับโอ้โหนุณสยามดวงแบบ โเต็มเต็มนะเต็มเต็มมากครับสองนะเต็มมากอะไรครับพี่ขายเท่าไหร่ชุดดีนะร้อยยี่สิบสองครับ่สองวันซื้อวันนี้บอกกูเตอร์แล้วนะครับผมเออเอกนะอาทิตเท่าไหร่ครับวันนี้สี่หมื่นครับถึงสี่หมื่นมาจากใครครับที่ปัตตานีครับรวมๆกันครับสีื่ไม่ได้ยกนานอย่างนี้ยสองสามเดือนนะสองสามเดือนครับผมอะไรครับเดี๋ยวเสียโบ๊ทจัดให้ตลอดแหละสองครันะวันนี้ซ้อมเออไปนี้ไปนี้เอ่อจัตัวจัตัวมาไงเนี่ยก็ที่แรกผม ที่แรกว่าจะได้ต่อยวันที่31มิถุนายนครับแล้วก็ไม่ได้ต่อยแล้วก็เลื่อนไปวันที่หนึ่งเราก็เลื่อนไปวันที่แปดแต่ผมก็ซ้อมมาเรื่อยๆอาจจะไม่ได้เร็มากครับก็เลยไม่ได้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 ชกสองเดือนเลยพี่อุ่นครับโอ้โหอายุอะไรนี่รู้ตัวสุดท้ายก็อาทิตย์สุดท้ายครับก็เล่นต็มที่อะไครับเก็บไปรับบาดเกันมาครับ